อ่าสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาป้องกันทุจริตนะครับของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับโดยวิดีโอที่เราจะเรียนกันในวันนี้เนี่ยจะเป็นหัวข้อใหญ่ก็คือพลเมือง กับความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับก็มันจะเป็นชื่อของหน่วยการเรียนรู้ในหน่วยนี้นะครับแต่ส่วนหัวข้อย่อยที่เราจะเรียนกันในวันนี้เนี่ยก็คือการเคารพสิทธิและหน้าที่ของตนเองและผู้อื่นนะครับที่มีต่อครอบครัวของตนเองนะครับก่อนที่เราจะไป รู้สิทธิ์และหน้าที่ของตนเองใน ชุมชนหรือประเทศนะครับเราก็ต้องมารู้ในสังคมเล็กๆน้อยๆก่อนคือครอบครัวนะครับก็วันนี้เนี่ยเราจะมีการบ้านให้นักเรียนนะครับท้ายคาบนะครับเดี๋ยวครูจะอธิบายการบ้านให้ในช่วงหลังวิดีโอนะครับก็ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเนี่ยเดี๋ยวครูจะมีวิดีโอให้นักเรียนดูนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับที่มันจะเกี่ยวข้องกับการเคารพสิทธิและหน้าที่ของบุคคลในครอบครัวนะครับว่าอธิบายว่าคนในครอบครัวเราเนี่ยมีใครบ้างและควรจะทำอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยว หลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะเปิดวิดีโอให้ดูนะครับเดี๋ยวหลัง
ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมายรวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียวอยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกันทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข หนูรักคุณพ่อกับคุณแม่เท่ากันรักทุกวันตั้งแต่เช้าจนเข้านอนรักคุณปู่คุณย่าท่านเฝ้าคอยสั่งสอนหวังโตขึ้นอยากให้เป็นคนดีหนูรักคุณตากับคุณยายเช่นกันชอบเล่านิทานให้ฟังสนุกดี ทั้งคุณลุงคุณป้าน้าอาก็ใจดีพี่น้องล้วนมีน้ำใจ ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมายรวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียวอยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกันทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข หนูรักครอบครัวที่มีไมตรีต่อกันช่วยแบ่งปันและให้กำลังใจ พูดก็ไพเราะยิ้มให้กันทุกวันชื่นใจได้อยู่ใกล้ๆช่างสบายใจจริง ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมายรวมกันได้ไว้เป็นคร อบครัวเดียว อยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกัน ทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข หนูรักครอบครัวที่มีไมตรีต่อกัน ช่วยแบ่งปันและให้กำลังใจ พูดก็ไพเราะยิ้มให้กันทุกวันชื่นใจ ได้อยู่ใกล้ๆช่างสบายใจจริง ความสุขอย่างนี้ไม่ต้องซื้อหา ก็ไม่ต้องใช้เงินมามากมี แค่ให้ความรักและทำความดี ให้กันทุกวัน ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมาย รวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียว อยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกัน ทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข ให้ทุกวันมีแต่ความสุขสันต์
โอเคครับ หลังจากที่ได้ดูวิดีโอเพลงจบแล้วนะครับ ก็เพลงเนี่ยก็จะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับว่าเราควรจะทำยังไงนะครับ ว่าถึงจะทำให้ครอบครัวของเราเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขก็อย่างเช่น มีน้ำใจไมตรีนะครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็ช่วยเคารพสิทธิหน้าที่ของตนของตนเองแล้วก็ผู้อื่นนะครับ ว่าตัวเองมีสิทธิและหน้าที่ขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับ นั่นก็จะเป็นวิดีโอที่ มาแนะนำนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ส่วนนี้เดี๋ยวเราจะไปเข้าเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปพบกับสไลด์ถัดไปเลยนะครับ ก็ วันหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือการเคารพสิทธิและ หน้าที่นะครับของตนเองและผู้อื่นนะครับ โดยวันนี้เราจะเป็นหัวข้อในที่เกี่ยวในครอบครัวนะครับ เราก็จะมาดูว่าคนที่เป็นพ่อแม่หรือลูกเนี่ย จะต้องทำอย่างไรนะครับ ที่จะทำให้ครอบครัวเนี่ยอยู่กันอย่างมีความสุขนะครับ ก็ ยกตัวอย่างเลยเนี่ยไอ้สิทธิและหน้าที่ของของแต่ละคนเนี่ยมันจะได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับ การที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งในครอบครัวของเราเนี่ยไม่ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือลูกปู่ย่าตายายเนี่ยถ้าเกิดการใช้ความรุนแรงที่มันไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นเนี่ยหรือมันรุนแรงเกินกว่าเหตุเนี่ยก็ถือว่าคนที่ทำนั้นนะก็ถือว่าผิดกฎหมายต่อให้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ตามนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดกระทำรุนแรงเกินกว่าเหตุเนี่ยก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น การที่จะให้ครอบครัวเนี่ยอยู่อย่างมีความสุขเนี่ยเราก็ต้องคุยกันด้วยเหตุผลนะครับมีเหตุมีผลคุยกันไม่ไม่ใช้ความรุนแรงครับ การกระทำในแต่ละอย่างเนี่ยเราก็ต้องถามเหตุผลกันก่อนว่า ทำไมถึงทำแบบนั้นนะครับและการกระทำไหนที่มันมีส่งผลกระทบต่อครอบครัวเนี่ยอันนั้นเราไม่ควรที่จะทำนะครับก็ เวลาจะทำอะไรก็ให้ตัดสินอย่างเป็นธรรมนะครับไม่ใช้ความรุนแรงนะครับไม่เอาอารมณ์เป็นที่ตั้งนะครับวัดกันที่เหตุผลถ้าเกิด เอ่อมันถ้าเกิดผิดจริงๆเนี่ยนั่นก็อาจจะมีการลงโทษแต่ว่าก็ไม่แนะนำให้ลงโทษแบบ เอ่อใช้กำลังหรือความรุนแรงนะครับก็อาจจะเป็นลงโทษชนิดอย่างอื่นเอาแทนนะครับนี่ก็ เป็นเอ่อหน้าที่ของแต่ละคนนะครับที่จะทำนะครับอันนี้อันนั้นก็ อันนั้นพูดถึง สิทธิ์ที่จะได้รับความคุ้มครองของทุกคนเลยในครอบครัวนะครับต่อมานะครับ ก็จะเป็นเอ่ออาจจะเป็นสิทธิ์ของคนที่เป็นสามีภรรยากันนะครับหรือง่ายๆก็คือพ่อกับแม่ของนักเรียนนั่นแหละครับก็อาจจะต้อง หรืออาจจะรวมถึงตัวนักเรียนนะครับหรือคนในครอบครัวเลยก็คือต้องรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะครับไม่ตัดสินปัญหาโดยใช้กำลังนะครับก็คือเวลาเราจะ เอ่อทำอะไรสักอย่างเนี่ยบางทีมันอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันหรืออาจมีความเห็นที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูซิว่าทำไมอีกคนนึงเขาถึงคิดเห็นไม่เหมือนกับเราเราก็ต้องมามาคอยคิดดูว่า เอ่อเขาอาจจะมีวิธีคิดที่ดีกว่าเราเพราะว่าบางทีเราอาจจะคิดโดยที่ไม่ได้มีความรอบคอบนะครับก็ช่วยกันตัดสินใจเอาความคิดเห็นของทุกคนเนี่ยมารวมๆกันนะครับ แล้วสำคัญเลยเวลาจะตัดตัดสินปัญหาอะไรเนี่ยต้องไม่ใช้กำลังนะครับไม่มีการลงไม้ลงมือกันนะครับหรือทำร้ายร่างกายอันนั้นก็ ถ้าการ ทำร้ายร่างกายเนี่ยก็ถือว่าผิดกฎหมายเพราะฉะนั้น แล้วมันก็จะสร้างรอยบาดแผลให้กับคนในครอบครัวเพราะฉะนั้นไอ้การใช้กำลังกันภายในครอบครัวเนี่ยที่เห็นข่าวกันเนี่ยมันไม่มีข้อดีเลยสักนิดนะครับเพราะฉะนั้นก็มีปัญหาอะไรหรือขัดแย้งอะไรก็ให้ ตัดสินโดยใช้เหตุผลมาพูดคุยกันนะครับ แล้วต่อไปเป็นหน้าที่ของบุตรนะครับหรือลูกหรืออย่างพวกเราเราอย่างนักเรียนเนี่ยก็คือต้องเคารพเชื่อฟังบิดามารดานะครับก็คือ เอ่อ เชื่อฟังเนี่ยในที่นี้นะหมายถึงว่าเชื่อฟัง ในสิ่งที่ดีนะครับถ้าเกิด ถ้าเกิด ว่านักเรียนชอบสิ่งไหน ก็สามารถจะทำได้มีสิทธิเสรีภาพของตนเองนะครับจะไม่มีการมาปิดกั้นนะครับก็ ถ้าสมมติเอ่อเชื่อฟังเนี่ยในที่นี้ก็คือถ้าสมมติเอ่อพ่อแม่บิดามารดาเนี่ยต้องการให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจเรียนนะครับเอ่อเป็นคนดีนะครับ เอ่อประพฤติดีช่วยพ่อแม่ทำงานเนี่ยอันเนี้ยก็นักเรียนเนี่ยก็ต้องมี สิทธิ์และหน้าที่ของตัวเองที่แบบอาจจะต้องทำตามนะเพราะว่าทุกคนในครอบครัวเนี่ยมันจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับถ้าเกิดคนใดคนหนึ่งทำอยู่คนเดียวแล้วแล้วอีกคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้ช่วยกันเลยเนี่ยครอบครัวมันก็จะไปด้วยลำบากนะครับแล้วก็มันจะทำให้เอ่อสังสถาบันครอบครัวเนี่ยมันเกิด ความร้าวฉานขึ้นนะครับ หรือ การกระทำใดๆเนี่ยสมมติมีคนคนหนึ่งเนี่ยสร้างความเดือดร้อนให้กับ คนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นคนในครอบครัวเนี่ยก็ต้องช่วยกันตักเตือนนะครับ แล้วก็ห้ามปรามไม่ให้คนคนนั้นเนี่ยไปสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสิทธิและหน้าที่ของ คนที่อยู่ในครอบครัวว่าทำได้แค่ไหนนะครับ แล้วก็ควรจะทำอย่างไรนะครับ โอเคนะครับ มีอีกสไลด์หนึ่งนะครับ ก็ เขาบอกว่าสิทธิ์เนี่ยทุกคนเนี่ย มีอยู่ประจำตัวของตัวเองแล้ว มันมีเกิดตั้งแต่เกิดเลย ทุกคนจะมีสิทธิ์ และเสรีภาพของตนเองนะครับ ไม่ไม่มีใครที่จะสามารถมาทำการละเมิดสิทธิ์และเสรีภาพของตัวเองเนี่ยต่อให้เป็นคนในครอบครัวเป็นพ่อหรือแม่เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการผิดกฎหมายนะครับ แล้วทุกคนเนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะช่วยกันเนี่ยให้ นำพาครอบครัวเนี่ย ไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ อย่างเช่นสมมติเป็นนักเรียนเนี่ยก็ต้องตั้งใจเรียนนะครับ ส่งงานให้ครบนะครับ เพราะว่าการที่เกิดนักเรียนเนี่ยทำ ไม่ได้ตั้งใจเรียนและส่งงานไม่ครบเนี่ยแล้วเกิด มันมีปัญหาขึ้นเนี่ย มันก็จะส่งผลกระทบนอกจากจะส่งผลกระทบต่อตัวนักเรียนแล้วเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบต่อพ่อแม่ด้วยที่ต้องมาคอยเคลียร์ปัญหาต้องมาเครียดกับสิ่งที่ นักเรียนได้ทำเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องช่วยๆกันนะครับ มีหน้าที่ของตัวเองแค่ไหนช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองได้ก็ช่วยๆกันไปนะครับ โอเคนะครับ สรุปเลยก็คือเอ่อทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์หน้าที่ของตัวมีสิทธิ์และเสรีภาพของตนเองนะครับ เพราะฉะนั้น การที่จะทำให้สังคมหรือครอบครัวสถาบันครอบครัวของเราเนี่ยอยู่อย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็เดินหน้าไปได้ ต่อไปเนี่ยก็คือต้องเคารพสิทธิ์ของผู้อื่นนะครับ ไม่ละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น เวลามีปัญหาอะไรกันนะครับ ก็ใช้เหตุผลในการพูดคุยนะครับ ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นสิทธิ์คร่าวๆของ เอ่อสิทธิ์ของบุคคลในครอบครัวนะครับ โอเคนะครับนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดที่เราได้เรียนกันไปในวันนี้นะครับ ก็เป็นแบบสรุปสรุปนะครับ เดี๋ยวสไลด์ถัดไปนะครับ จะเป็น ในส่วนของการบ้านนะครับ ก็ให้นักเรียนเนี่ยทำลงในกระดาษนะครับ หรือสมุดก็ได้ แล้วก็ถ่ายรูปลงมาในอัลบั้มนะครับเดี๋ยวครูจะไปสร้างอัลบั้มให้แต่ละห้องนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปพบกับสไลด์การบ้านเลยครับ โอเคนะครับ เข้ามาสู่สไลด์ของ เอ่อการบ้านในวันนี้นะครับ ก็การบ้านวันนี้เนี่ย จะเป็นเกี่ยวกับการเคารพสิทธิ์ของตัวเองและผู้อื่นที่มีอยู่ในครอบครัวนะครับ ก็จะให้นักเรียนเนี่ยตีตารางเขียนโจทย์นะครับ นี่แล้วก็ตีตารางแบบนี้ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยลองคิดบอกบทบาทหน้าที่ของแต่ละคนในครอบครัวนะครับว่า เอ่อใคร ควรจะทำอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ก็อย่างเช่น ช่องแรกคือบิดา ช่องสองคือมารดา ช่องสามคือบุตรก็คือบุตรก็คือตัวนักเรียนเองนะครับ เอ่อไอ้บนเนี้ยไอ้ช่องสามช่องเนี้ยครูไม่ได้ฟิกว่าจะต้องเป็นบิดาหรือมารดานะครับ สมมุติใครอยากเอาเอ่อ ปู่ย่าตายายนะครับ หรือญาติคนไหนหรือใครมีพี่มีน้องเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ แต่ขอแค่สามช่องนะครับ ให้มีสามช่องครับ ไม่จำเป็นต้องเอาแบบตามครูก็ได้ ให้นักเรียนเปลี่ยนตามที่นักเรียนคิดว่านักเรียนชอบนะครับใครบางคนอาจจะมีครอบครัวที่ใหญ่มากกว่า บางคนไม่ได้มีแค่พ่อกับแม่แล้วก็ตัวเด็กตัวนักเรียนเองนะครับ แต่บางคนอาจจะมีปู่ย่าตายายอยู่ด้วยกัน พี่ป้าน้าอาพี่น้องอะไรเงี้ยก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ แต่ให้มีสาม สามคนแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองเขียนมาซิว่าแต่ละคนเนี่ยมีสิทธิ์เอ้ยมีหน้าที่ที่ต้องทำอะไรนะครับ เวลาอยู่ในครอบครัวนะครับ เขียนมาสามอันนะครับ อย่างเช่นสมมติ บิดาก็มีหน้าที่ดูแลครอบครัวนะครับ หาเงินเลี้ยงครอบครัวนะครับ ดูแลลูกๆอะไรอย่างเงี้ย ดูแลความปลอดภัย ดูแล เอ่อ support ลูกต่างในด้านต่างๆอะไรอย่างเงี้ย มารดาอาจจะมีหน้าที่แบบว่าเอ่อ ทำงานหาเงินเหมือนกันนะครับ อะไรเงี้ยก็เขียนมา หรือบุตรมีหน้าที่ตั้งใจเรียนนะครับ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านอะไรเงี้ยก็เขียนมานะครับ นี่คือ การบ้านของเราในวันนี้นะครับ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวครูจะไปสร้างอัลบั้มนะครับ ระหว่างที่ หลังจากส่งคลิปนี้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวครูจะไปสร้างอัลบั้มให้นักเรียนนะครับ ในอัลบั้มกลุ่มของแต่ละ วิชานะครับ ก็สามารถไปส่งได้นะครับ โดยอัลบั้ม ที่ครูจะสร้างไว้ก็คือ วิชาป้องกันทุจริตนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องสิทธิ์ของตัวเองหรือผู้อื่นที่มีต่อครอบครัวนะครับ ก็อย่าลืมทำส่งมาด้วยนะครับ ก็งั้นสำหรับวิชาป้องกันทุจริตเนี่ยในสัปดาห์นี้เนี่ยก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับใครที่มีคำถามก็สามารถพิมพ์ถามมาในกลุ่มนะได้นะครับ แต่ว่าขอให้แท็กชื่อนะครับ เพราะว่าจะได้เห็น คำถามนั้นๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ เดี๋ยว คงจะได้พบกันใหม่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ